สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับชมช่องปู่ผ่องย่าพา family นะคะ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์นะคะ วันนี้มาทำเวียกนะคะ วันนี้นะคะ มีงานนะคะ ย่าพาพี่พี่ งามแต่อยู่แจเทิงนั่น พึ่งยาพา
เออแล้วอันนั้นก็ไข่อยู่ฮะ
บ่มีแต่หญ้า
อืมก็
กำลัง
อันนี้มัน
ถอนหญ้านะคะ
มันหึ่มมันดินเหลือง
ถอนหญ้าให้ลำมันให้มันนะคะ มัน
ลกหญ้ามัน ลกออกดิ ใส่ปุ๋ยมันเห็นหรอก
ถอนหญ้าก่อนใส่ปุ๋ยนะคะ
ปลูกเอาร่ำมันดอก
เบิ้ง แถวนี่คือถอนแล้วมันบ่นี่น้ำมันนี่
เออซึ่งมันกระถอนหรอกเกิดน้ำอีกหยาแผลโอ้ยจังเลย
เออมันก็เกิดขึ้นอีกเรื่อยๆบ่ว่าแล้วยามฝนเนาะ
โตแก้วว่าเป็นหัว
โอ้ยอันนี้มันตายแล้วยังมาลกให้มันอยู่
ใช่
นี่มันตายแล้วนี่
เอาคนช้ำมาจ้ะ
บ่ซ้ำไหมบ่
เออร่ำขึ้นแห่
มันตายแล้วปะออนเอามาซ้ำไหม
อืม
ตัวนี้
จะเอามาเสียบทำไม ลูกกระโปรงถึงน้ำก้น เนี่ยก็ได้ มันลกยากมันมันแห่
บ่ใส่ถุงมือ
ขาดโต
คือบ่ใส่ถุงมือ
บอมาขนาด อืมใช่เลย
เบิ่งฝนก็คือสิตกเนี่ยค่ะ
อืมมันก็โหลดยังไงขึ้นหอด
ขี้ฟ้าดำฮะ
ดินซุ่มมันก็ลกง่ายอยู่ อันนี้มันขาด มันแข็ง มองไปมองน้ำมองน้ำแล้ว มันขึ้นรอบสอง เหยียบเหยียบลงแล้วอันนี้มัน ยังน้อย ออกของ บกเชียงมัน มันไม่ปลูกก็ได้ลำมันก็แห้ง
ทำไปบ่นไปนะยาพา
เออ เราไปนั่งต้มน้ำมันใหม่
บ่นให้ลำมันนะคะลำมันมันไม่งามนะคะ ใส่มือโลกเลยยาพาบ่ได้ใส่ถุงมือเลย
ต้องมือก็มีทั้งหมดเลย
บ่ถนัด
มันมาทำนะ
คือกันเอาเกี่ยวเข่ากับบ่ใส่ถุงมือ ไม่ถนัด มีงานล้ำอยู่ได้มือนี่มือแรงสิไปอยังบ่
แต่แต่มีผู้พาไปก็ไป
ไป
บ่มีก็บ่ไป ตกถึงแล้ว
ถอนแบบกล้าเลย
เออ
เถียงลมเถียงฝนมาล่ะแต่ก็บ่ตก ตกค่อยๆ
วาน วาน มันก็หยัง
ต่อจากถอนลำมันถอนหญ้าออกจากมันมาถอนหญ้าออกจากข้าวนะคะ
เออ หยาของแกนเนาะ
เป็นนาหวาดนะคะปีนี้
อยู่ใกล้กันเฮ็ดวัดอย่าง
ผู้ใดวานนี่ เจ้าหรือป้าอ่อนเป็นคนวาน
ตะอ่อน ตะอ่อนเป็นผู้วาน
นะคะหญ้า
อืม มันอันยังหน่อยอยู่ดอก
หญ้าผสมกับเขาแมน
ฝนตกมาห้วยมันก็โลกง่ายเลยอันนี้มันขาด
ตอนนี้ก็หลบไปพลางๆก่อนเพราะว่าฝนยังไม่ตกนะคะดูดิน
เก่าก็งามอยู่หั่นแหละงามอยู่ปุ๋ยเนาะ
ดินแกนเลย ที่ใส่ย่ำได้บัดนี้ปุ๋ยคือซื้อมาแล้ว
เอากระทาฝนนี่ล่ะ
ทาฝนบ่ให้ฝนตกลงมาก่อน
เมื่อวานเสด็จสิตายทำแล้ว
อืม
มันห่อน มันแห้งมันไม่น้ำ
ฝนตกแล้วฝนตกแล้ว
ตกโลด จ้องอยู่
หืม
มาได้จ้อง
สิกันขโมมบ่เดี๋ยวนี้
อืมตั้งผมได้ละโลกหยา ให้เกียรติ ตั้งผมซื้อ มันแห้ง ไป
ขนมให้ย่าพาก่อนค่ะ ฝนตกบัดนี้สิได้เฮ็ดปวกกินละบาดเนี่ย เอาซัก ซักได้เอา
โอ้ยอันนี้มันแกนมันซักบ่ได้ บ่มีหนัก
เออจับเอา
ปานนี้มันยังบ่ทันอยู่ โอ้ จักเนี่ย ดึงมือละเล็กละหน่อย
ตกแล้วฝนตกแล้วเขาห่มเขาห่ม ฝนตกก็ไม่หวั่นนะคะย่าพานะคะดู ส่วนเขาห่มกับเขาบ้าน เย็นสบายมากแล้วตอนนี้ เหมือนจะตกแต่ก็ไม่ตก น้ำในเขาเบิดแล้วแห้งเบิดแล้วดิน ดินแกดเสียบบ่ลง
แกน โอ้ยดอน
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องปู่ผ่องย่าพา family ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ